ไหนไหนไหนตรงไหนเราวะ
พ่อ
บีร้องไห้
เอาโทรศัพท์มาวางนี่ยังมาทิ้งใส่โทรศัพท์อีก ไอ้เต้าคอยอ่ะ
อะไร อะไร
อะไรเจ็บไหมเป่า
บอกใช่ไหม
อืมอืม
หาคุณหมอเลย
เออเออหาคุณหมอเลยอืมอืมอืมไปหาคุณหมอเลยอ๋อ
ไป
ไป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 หาคุณหมอ
หาคุณหมอไปหาคุณหมอ
ไปหาคุณหมอไปหาคุณหมออืมไปหาคุณหมอกันอืมโอ้โอ้
ไม่ กลับบ้านดีกว่า
<laughs> คือว่าดีกว่า ขันเขียวขันเขียวขันเขียว
ไปกลับบ้านดีกว่า
ขันเขียวลูกไผ่ เอากระเป๋าเลยเอา เป็นไรจ๊ะ
ไป
เอา
เอากลับบ้านดีกว่า ไม่ทำอีกแล้ว ตาเดือดช่วยด้วยพี่ตาเดือด
อันเขาเบิ่งบ่เป็นเลย
ลงเอ้ยเดี๋ยวดูขนม ช่วยเป่าด้วย
อ๋อ
ขนมด้วยปลาเป๋า ช่วยหน่อย
โอเคได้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 เออได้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 
ตาช่วยด้วยทำไมก็ดูทำไม
ทรงน่ะ ฮะ
เรียกไป
แบบใด
ได้ให้เลย
อืมอืม
มาดูกางเกงก่อนมาดูกางเกงกางเกงทำไม
ช่วยด้วยช่วยด้วยปึ๊บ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 
พี่ทำอะไรกินกันเนี่ย
อันนี้ด้วยนะ นั่นป๊าป๊าเหรอนี่ไม่ใช่ใช่ป๊าป๊าเหรอ
เขาจับอันโทรศัพท์ข่อย
ไม่ได้ใช่ป๊าป๊าเหรอดูสิ ไปไปไปดีกว่าเราจะนั่งเรือมาแล้ว
อะไรนะลูก โอ้ยมาแล้ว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  เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้มัดกันแล้วมัดแขนกันแล้วมัดแขนกันแล้วโอ้ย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  ยายพอมันสีแดงเมื่อกี้นี่ตัวใหญ่ยายก็กดเข้าไปเลยสิ YouTube อ่ะตัวใหญ่ๆอ่ะ เมื่อกี้มันเห็นตัวบักใหญ่กว่าหมูน่ะมันมีสองอัน สีแดงๆง่ายๆน่ะกดตัวใหญ่ทุบ
ที่ไม่มีสีขาวนะที่ไม่มีสีขาว
อืม YouTube ใหญ่ก็ได้ มันไม่ค่อยดูหรอกตอนนี้มันเริ่มเล่นแล้ว เข้าไปแล้วลูกพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวอีซื้อโทรศัพท์ให้ตาเล่ไหมอยู่ อันกิ๊กมันหน่อย ลูกเหมียวว่า ไอแล้วทีนี้มันมันทำให้ภาพมันสะดุด อืม เดี๋ยว เดี๋ยวใครมา เดี๋ยว เดี๋ยว ถ้ามีคนมาให้ไปซื้อนี่อยู่โลตัสมันก็น่าจะมีอยู่ โทรศัพท์
ก็ต้องถ่ายโอนข้อมูลไปใส่เครื่องนี้
เขาทำให้ได้หมดแหละ อืม